สวัสดีทุกคนด้วยครับและอยู่กับ Foundation ตอนที่ 2 ครับผม ไว้ครับ
ปีค่ะ
วันนี้มาต่อกันกับ Foundation นะฮะ ไปเลย ไม่รีรอครับ
ไม่รอรีครับ
ใช่ วันนี้มันมีอะไรแปลกไปนิดนึงนะทุกคนฮะ
อะไรอ่ะ
โอเคฮะ มา ก็เมื่อตอนที่แล้วนะครับ เราก็ได้มีการขยายอาณาเขตนิดนึงแล้วก็บุกเบิกสถานที่นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนที่ทรัพยากรเราเริ่มเต็มแล้ว เราก็ต้องมีที่เก็บทรัพยากรครับ วันนี้เราจะมาสร้าง warehouse กัน แล้วก็นำพวกไม้และหินนั้นไปแปรรูปครับผม เอาละเดี๋ยวมันเริ่มเล่นกันเลย เอาละครับ เริ่มจากการสร้าง sawmill ก่อนนะฮะ เอาไว้ไหนดี คืออันนี้มันจะเป็นที่ไว้แปลงไม้เป็น plank เป็นไม้แผ่น
อืม
เอาไว้ไหนดีครับ
เอาใกล้ไม้ก็ได้ค่ะ ตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่เหรอ
โอ้ เงินเราตอนนี้มีมา381ทอง381ทองนี่เป็นจำนวนที่เยอะมากเลยนะ ซื้อที่หนึ่งมาใช้ประมาณ 100ทองอ่ะ
อืหน่วยเงิน
ใช่ ปุ๊บปุ๊บ เอาละฮะ เดี๋ยวทีนี้เราก็รอครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าแค่ part เดียวเราจะสามารถทำให้ชาวบ้าน10คนนั้นอยู่ได้กันอย่างมีความสุข อุ๊ย มีคนใหม่เข้ามาครับทุกคน
ไหนไหนไหน
ผู้
Happy birthday to you
ชายกับผู้หญิง เขาไม่ได้เกิดใหม่ซะหน่อย
<laughs>
ว้าว
สองสามีภรรยา
สองชายหนุ่มสองหนุ่มและหนึ่งสาวกำลังตามหาสถานที่พักอาศัยอยู่กันอย่างไม่ลดละ
สองหนุ่มไหน
และเขาก็ได้มาเจอหมู่บ้านแห่งหนึ่งนั่นก็คือเด็กละอ่อนนะครับผม เป็นหมู่บ้านที่ต้อนรับคนที่ยังไม่มีที่อยู่ แล้วมาอยู่ที่นี่ช่วยกันสร้างอารยธรรม และเขาก็มาถึงแล้วครับ ฮะ ไม่รู้ว่าเทดดี้เขาจะรับคนหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารับเนี่ยผมก็อยากจะอยู่ช่วยนะครับ
ที่นี่มีคนรับฉันไหมนะ ฉันพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะ
โอ้อย่างกับรายการ MasterChef นะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะรับเขาสองคนเข้ามาทำงานก่อนนะครับ พอดีว่าที่เมืองเราขาดคนมากๆตอนนี้ เจ๊ครับ เราจะเอาคนสองคนนี้ไปทำงานอะไรดีครับเจ๊
ตอนนี้เราขาดอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ไม้คนงานเราขาดหินเราก็มันก็ใช้มันก็ขาดนะ
อีฉันรู้สึกว่า แบ่งไปไม้คนนึงและผู้หญิงอีกคนนึงรอแปรรูปไม้ดีไหมคะ
เอาไปทำอะไรก่อนนะฮะนี่ไงเสร็จแล้วครับ
ให้ผู้หญิงมาแปรรูปค่ะ ส่วนผู้ชายก็ตัดไม้ค่ะ
นี่เลยโอเคอีกคนหนึ่งเอาไปทำอะไรครับเจ๊
ตัดไม้ค่ะ
ตัดไม้
ฉันเชื่อว่าพอแปรรูปแล้วไม้จะต้องขาดแคลนอย่างแน่นอนค่ะ
จริงครับเพราะว่าอนาคตเนี่ยเราจะต้องส่งออกไม้ด้วยส่งออกหินแปรรูปด้วยเราก็จะได้มีเงินเข้ามาเพิ่มเด็กหน่อยเนี่ยเราจะต้องซื้อพื้นที่เพิ่มละเพราะว่าพื้นที่เราค่อนข้างน้อยแล้วแล้วก็ตรงน้ำเนี่ยตอนที่เราคิดเอาไว้ว่าเราจะต้องใช้น้ำทะเลแน่ สรุปไม่ได้ใช้เลย
ฉันว่ามันมีประโยชน์อย่างแน่นอนค่ะ
มันมีแต่เดี๋ยวมันจะมีให้เห็นแน่นอนครับว่าจะเป็นประมาณไหน
แต่ไม้แปรรูปแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะสร้างอารยธรรมได้อีกนะคะ บ้านอาจจะรูปแบบเป็นไม้ที่ดีขึ้นค่ะ
โอเคเมื่อครั้งที่แล้วนะครับเราเล่นค้างเอาไว้ใน progression หรือความก้าวหน้าตรงนี้ครับหลังจากที่เราเล่นมาสักพักแล้วเนี่ยเราจะสามารถอัปเกรดได้อัปเกรดว่าเราจะเพิ่มเติมอะไรเข้ามาอย่างตอนนี้เรามีเรื่องของสถานที่เก็บเกี่ยวทรัพยากรเรื่องของการตกปลาเรื่องของการทำสะพานข้ามแม่น้ำเรื่องของการทำรั้วล้อมรอบหมู่บ้านสำหรับเจ๊อยากได้อะไรก่อนครับ
ฉันว่า storage ค่ะ
จริงไหม
ตอนนี้ของเริ่มจะเต็มกันหมดแล้วค่ะ
จับมือครับความคิดเดียวกันครับ เอาละฮะเราจะใช้เงิน25ทองนะฮะในการซื้อ storage ขึ้นมา เรียบร้อยครับผมโอ้ยเมื่อก่อนนี้เงิน500เหรียญทองนี่ก็มีค่ามากเลยเนาะสามารถที่จะซื้ออารยธรรมได้เลยอะต่อไปเราจะสร้างที่เก็บนะครับมีทั้งโรงเก็บเบอร์รี่และก็โรงเก็บไม้ครับเอาละเจ๊ครับเอาโรงเก็บไม้ไว้ไหนดีฮะ
ใช่ เอาไว้ใกล้ๆนะคะ
ไปตรงข้ามกันไหมไหนๆเราก็มีถนนแล้วเห็นปะ
ใช่ค่ะ
เราต้องเอาโรงเก็บไม้ไว้ประมาณนี้บิวเลยฮะ
เป็นแนวเกมที่เพลินดีนะเนี่ย
พลเลินดีนะฮะพลเลินดีโอเคเดี๋ยวผมบอกว่าเราแบบขยับหันหน้ามาหน่อยไหมรู้สึกมันติดไงไม่รู้เนาะ
นี่อะไรอ่ะ
มันคือโรงเก็บเบอร์รี่อ่ะมันหน้ามันหันไปทางเนี้ยจริงๆมันควรหันออกเนาะ
จริง
เดี๋ยวขอแก้ไขแปลนนิดนึงนะฮะ
แล้วสร้างใหม่แล้วเนี่ย
น่าจะไม่ต้องปะ ถ้าแค่ขยับไม่น่าจะต้องมั้งนะ
นั่นไง อืม
เอาละฮะสร้างเลย ทีนี้ก็รอให้ชาวบ้านนั้นสร้างครับเราเหลือ325โกแล้วฮะช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงของการลงทุนยับยับเลย โอ้ยตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคือชาวบ้านมีบ้านไม่ครบนะฮะ
อ้าว
แสดงว่าสถานที่ของเราเนี่ยมันน่าจะไม่พอในการสร้างบ้านแล้วอ่ะ
เราซื้อที่ยังไม่ได้ใช่ไหมะ
ใช่ตอนนี้มันเต็มอ่ะเราต้องทำการสร้างพื้นที่บ้านเพิ่ม หรือว่ายังไงดีเราจะขยับตรงนี้ให้เป็นโซนบ้านดีไหมก็เนี่ยถามกันว่าเราจะขยายบ้านออกไปโซนไหนดีซ้ายบนหรือขวาเพราะข้างล่างเนี่ยไม่ได้ขวานี่ใช่ปะ
ขวา อืม
งั้นเราควรที่จะสร้างเขตพื้นที่บ้านเพิ่มนะ
อืม
เราต้องขยับ
ตลาด
ตลาดออกนะครับ
ไปขายริมน้ำก็ได้ตลาดอะ
ริมน้ำไม่ได้แบบนั้นไงเราเจอปัญหา
อ๋อ
ไม่รู้ว่าสามารถสร้างไปถึงทะเลทรายได้ไหม ถ้าได้คงดีเพราะไม่งั้นมันจะเปลืองพื้นที่มากๆเลยอ่ะลองวาดไว้ก่อน ประมาณนี้แล้วกันครับ แล้วเราก็ขยับตลาดออกเนาะ
อืม ป้าไปขายที่อื่นก่อนนะ ตรงนี้เขาจะมีการก่อสร้างเกิดขึ้นนะคะ
จ้าเดี๋ยวไปขายที่อื่นได้เลยจ้า โอเคครับแจ้งป้าแล้วไปขายไหนดีอ่ะไว้ตรงนี้ก่อนครับ โอเค ตอนนี้เราสร้าง granary เสร็จแล้วนะครับจะเป็นสถานที่ในการเก็บเบอร์รี่เมื่อเบอร์รี่เต็มแต่ตอนนี้คงไม่ต้องเก็บอะไรคนงานก็ยังไม่ต้องเพิ่ม
อืม
เพราะว่าเบอร์รี่ยังน้อยอยู่ตอนนี้มีคนเข้ามาอีก3คน
อู้
ขณะนี้นะครับมีคนเข้ามาในหมู่บ้านด้วยแหละฮะผมชื่อกานิเย่ครับว่าจะทำได้ทุกอย่างเลยครับอยากให้ทำอะไรก็บอกเลยครับ
ฉันชื่อโอริโอค่ะ
เฮ้
ฉันพร้อมจะสู้ทุกเมื่อ
โอ้
ทุกสถานการณ์เลยค่ะ
โอ้โอ้ช่วงนี้ชื่อนะมันแปลกๆด้วยนะโอริโอเนี่ย เอาเป็นว่าช่างมันละกันเรารับเขามาทำงานเลยแล้วกันนะฮะน่าย้ายลงตัดไม้ไปไว้ตรงนี้เนาะเพราะมันแบบป่าเราอะเราตั้งใจให้ตัดตรงนี้ไง
อืม
ย้ายไหม
ย้ายเลย
ลองดูก่อนว่าได้ไหมนะฮะโอ้โหเธอ โรงไม้มันอยู่ไกลมากเลยอะดังนั้นเราต้องเอาไม้เข้ามาเก็บใน warehouse เพื่อที่จะให้คนก่อสร้างของเราเนี่ยมาเก็บไม้ในนี้เพื่อที่ไปสร้างละแวกใกล้ๆเพราะถ้าเกิดมันอยู่ไกลแบบเนี้ยคนงานเราต้องมาเก็บตรงนี้เราต้องกลับไปสร้างเนาะเหนื่อยตายเลย
อืม
โอ้อันต่อไปมาแล้วครับ ภารกิจการค้าขายกับเมืองอื่น
อืม
มาดูกันครับว่าเราสามารถค้าขายอะไรได้บ้างตอนนี้นะครับเรามีเมืองนอร์ทเบอรี่มิดเดิล ดาเวนพอร์ตชอร์ตเบอรี่คินสโตนแอบบี้แคสเซิลฮาร์เบอร์ มีทั้งหมด 6 เมืองนะครับแต่ละเมืองเนี่ยก็จะต่างกันหมดเลยนะสังเกตคำว่า only with เป็นมิตรกับแรงงานเมืองเนี้ยเมืองเนี้ยก็จะเป็นมิตรกับพระสงฆ์เกี่ยวกับเรื่องบุญเรื่องอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ต้องดูด้วยว่าเราเหมาะแค่ไหนอยู่ๆเราเป็นคนงานเราจะไปติดต่อกับกษัตริย์มันก็ไม่ใช่เนาะดูแบบว่าจะก้าวเกินไปเราก็คงจะได้แต่พวกนอร์ทเบอร์รี่อะไรพวกเนี้ย
อืม
เมืองที่น่าค้าขายมากที่สุดก็คือนอร์ทเบอร์รี่นะครับเมืองนี้เราต้องมีไม้ plank 20 อันเพื่อที่จะปลดล็อกการค้าขายเส้นทางการค้าขายกับเมืองนั้น
เฮ้ยเขาคุยอะไรกันอ่ะน่ะ
ไหนดูดิแอบฟังแอบฟัง
โอ้ยอย่าป้าคนนั้นน่ะอู้งานฉัน สั่งให้ไปเก็บเบอร์รี่ไม่ยอมไปเก็บ
เหรอโอ้โหคุณเดือเขาทำงานกันเต็มที่เลยนะฉันนี่ก็สร้างแทบตายอีป้าคนนั้นมันอู้เหรอหน้าหมั่นไส้จริงๆเลย
ใช่ ฉันไม่รู้จะไปฟ้องใครอ่ะ
ฟ้องหัวหน้าเมืองไหมก็อาจจะช่วยเราก็ได้นะ
โอ้ยฉันจะไปดูเป็นคนขี้ฟ้องหรือเปล่า
โอ้
ช่วงนี้อยากทำเล็บจังน่าจะมีร้านทำเล็บหรือต่อเล็บอะไรเงี้ย
ใช่เหรอมันอันนั้นมันดูการวัดพื้นที่ไม่ใช่เหรอมือแบบนั้นอ่ะ
นั่นแหละ
อ๋อนี่การแปรรูปเหรอ
เขาไปนอนในบ้าน ดูเขาแปรรูปยังไงอ่ะ
อ๋อ
ดู
ป๊อก
ให้เขาทำเสร็จ
ป๊อกป๊อกโอ๊ย ฉันเป็นผู้หญิงนะเนี่ย ฉันต้องไปทำเล็บสินะ
นี่นะคะ เอ้ย
ต้องไปทำอะไรแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เธอดูดิเขาตัดไม้ด้วยการแบบเอาอะไรเข้าไปข้างในแล้วค่อยๆทุบเอาอะ แบบสมัยก่อนอืม
แยกไม้ไง แล้วหลังจากนั้นก็เอามาอ๋อ
โอ้ออกมาตัดทีละนิดเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวดูซิ
ไม่เหนื่อยเหรอ
ถ้าเหนื่อยแล้วจะอยู่รอดเลยคะฉันเป็นแรงงานค่ะคุณป้า
อ๋อ เห็นป้าซะแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยมีคนมาใหม่เหรอ
อ้าวเฮ้ยเหรอ มาแต่ดูคนอื่นโอ้มีคนมาใหม่ครับเอาละไม่รีรอรับเข้ามาทำงานเลยแล้วกันนะครับเราจะเอาไปทำอะไรดีครับเจ๊ครับ
อืม ตัดไม้แปรรูปไม้นี่ครบหรือยังคะ
ตอนนี้แปรรูปโอ้เหลือไม้จำนวน16อันเลยเยอะมากผมว่าเราควรเพิ่มไหม
อืม
เพราะเราจะได้เพิ่มเส้นทางการค้าด้วย แล้วก็ไม้เนี่ยจริงๆควรที่จะเพิ่มอีกโรงหนึ่งนะเพราะตอนนี้เริ่มขาดแคลนอย่างหนักเลยอะ โอเค
เลิศ อืม
โอ้เห็นเป็นแอนิเมชันแบบนี้เลยเหรอวางไม้เป็นอันๆเลยเหรอ
สุดยอดอ่ะ
เฮ้ย
สมจริงมาก
เฮ้ยเหนื่อยจังเลยฮะป๊อก ป๊อก
บอกเลยว่าดูเพลิน
ป๊อก ป๊อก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 มันเป็นป๊อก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 มันเป็นสป๊อกสป๊อก
เออ
ป๊อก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 
เฮ้ย
แล้วก็ไปขนไม้มาฮะโอ้โห ขนไปไหนครับเนี่ยคนนี้ไม่มีบ้านเลยเหรอ ขนไปไหนครับเนี่ย ผมกำลังจะขนไม้ไปไว้ที่อื่นนะครับ แล้วจะเอาไปไหนล่ะครับ ก็ที่อื่นนะครับ ที่ไหนล่ะที่ไหน
เหมือนไม่รู้ตัวเองเลย
โรงเก็บไม้ครับ โรงเก็บไม้ครับอ๋อเหรอโอ้ทะเลทรายนี่แย่จริงเนาะเป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
จะได้คิดว่าจะดีซะอีก
อาจจะมีดีในอนาคตเกี่ยวกับการประมงป่ะเราจะต้องใช่เราจะต้องไปอัปเกรดเรื่องการประมงอะไรพวกนี้แทนอ่ะ
ตกปลาอะไรเงี้ย อืมอันล็อกไม่ได้อีกเหรอลองอ่ะ
รู้ ได้เลยใช้25โกเท่านั้น
เอาดิ
เอาเลยเหรอเพราะเราต้องทำอยู่แล้วเนาะ
เออ อืม
โอเคครับปลดล็อกเลยครับ Fishing Hut เอาตรงกลางนี้เลยเนาะ
อืม
10ทองครับ ไปการลงทุนครับมีชาวบ้านใหม่มาอีกแล้วครับ
มาเลยตกปลาเลยค่ะ
โอ้ย4คนผู้หญิง3ชาย1ครับ เขาว่าที่เนี่ยดีนะเขารับคนอยู่ใหม่ด้วยแหละ
ไอ้ หมู่บ้านนี้น่าอยู่จะตายมีแต่คนแนะนำมาอืม
ใช่ไหม ใช่ไหมเขาว่าเจ้าของเมืองหล่ออะ
โอ้ยเจ้าของเมืองก็สวยด้วย
แต่ ไม่สวยหรอก
ตีกันมา
โอเครับเลยเนาะ Product Fish เรา ถ้าเรามีปลาเนี่ยเราจะค้าขายกับเมืองไหนได้บ้างครับเดี๋ยวลองดูสิเราสามารถขายปลาให้กับเมืองมิดเดิลได้ใน1โกครับเฮ้ยทุกคน
ได้แล้ว
เราปลดล็อกเส้นทางค้าขายได้แล้วเอาเลยนะ
เอาเลย
เรียบร้อยครับต่อไปครับการที่เราจะอัปเกรดความสัมพันธ์ที่ดีกับการค้าขายเนี่ยเราก็ต้องขายให้เขาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ
ซึ่งตอนนี้เริ่มต้นอ่ะเราสามารถที่จะขายให้แค่ได้40ชิ้นเท่านั้น
อืม
เราก็เลือกเลยว่าเราจะขายแพลงใช่ไหม
อืม
สักกี่ชิ้นในเหลือ20 10 20เนาะ
20 20เผื่อสร้างบ้าน
โอเคก็คือถ้าเกิดว่าเรามีแพลงมากกว่า20ชิ้นอ่ะเราจะปล่อยขายทันทีเลยประมาณนี้ตอนนี้เราก็ปรับไว้เรียบร้อยเลยครับเหลือแค่ว่ารอให้คนเนี่ยมาขนไปมารับมาส่งประมาณนี้ครับตอนนี้
อยากรู้ว่าเขาจะมายังไง
เดี๋ยวรอดู
โอ้
โอ้หลังจากที่เมืองเราเริ่มใหญ่โตขึ้นแล้วครับชาวบ้านก็บอกว่าเฮ้ยมันควรมีสถานที่ให้กับเจ้าเมืองแล้วนะควรมีจุดศูนย์กลางของชาวบ้านแล้วนะถ้าเกิดว่าชาวบ้านมีปัญหาเนี่ยจะไปเรียกร้องจะไปยื่นข้อเสนอได้ที่ไหนกับเจ้าเมืองเดี๋ยวผมจะเพิ่มคนเข้ามาทำงานใน Fisherman ก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่น่าสนใจมากว่าเราจะได้ปลาแล้วไปทำอะไรได้บ้าง เฮ้ยมันสร้างบ้านตรงนี้ได้
อืม
โอ้คุ้มอยู่ เอาละทีนี้โรงเก็บของเราก็จะเก็บได้ทั้งเบอร์รี่แล้วก็ปลาแล้วครับเอามาเก็บไว้เลยดีกว่าเนาะ
อืม
ปลาแล้วก็เบอร์รี่มันจะมีวันเสียไหมเนี่ยอ๋อนี่ไงเธอเราสามารถอัปเกรดไปถึงขั้นเป็นโบสถ์ได้เลยครับมาอัพกัน ได้มาแล้ว ทีนี้แหละครับปัญหาของเราคือ
เราจะไว้ตรงไหน
<laughs> โอเคพอปัญหาของเราว่าเราจะไว้ตรงไหนแล้วเนี่ยเราก็ต้องซื้อพื้นที่เพิ่มในการทำครับ เอาละครับเจ๊ครับเราจะซื้อพื้นที่ตรงไหนดีครับระหว่าง คิดว่าไงดีครับ
มันต้องติดกันเหรอ
ใช่ต้องติดกับพื้นที่ที่เรามี
ฉันแอบเชียร์ฝั่งขวานะคะเนี่ย
ตอนนี้ซื้อฟรีอยู่
ตรงเนี้ย
อันนี้นะฟรีซื้อเลยนะ
อ้าว ซื้อเลย
โอเค
ไม้เยอะด้วย
ได้แล้วครับ เอาละฮะมาเข้าสู่ช่วงจะสร้างบ้านของเราไว้ไหนดี
เอากลางที่อยู่อาศัยผู้คนไหม
โห ก็ต้องเริ่มจากโซนนี้ปะ
อืม
เราต้องเริ่มสร้างจากข้างล่างก่อนครับพื้นฐานก่อนแล้วจะหันทางไหนเนี่ยเขาไม่รู้จะหันทางไหนเลย
หันชายหาดเลย
เนี่ยเหรอ
อืม
ปึ๊บสร้างนี้เพิ่มหน่อย สวยๆงามๆเลย เฮ้ยมันชิดไปปะ
คิดไป
นี่
นี่
แล้วก็
เออ
เติมได้ด้วยนะ
เติม
เติมไหม
เติม บ้านต้องใหญ่สิ
<laughs> เดี๋ยวจะเติมไปอันนี้
ไม่ใหญ่เกิน
ไม่ใหญ่เกินนะตั้งนะปึ๊บ
อ่ะ
โอเคต่อไปครับเราต้องสร้างประตูทางเข้าฮะจริงๆมีปล่องด้วยมันควรมีไหมควรมีแหละเอาไว้ตรงนี้เนาะ
เอาดิ อืม
โอเค ต่อไปประตูทางเข้าฮะ
นั่นแหละ
นี่แหละ ก็เข้าไปได้หมดเลยต่อไปก็ทางเข้าครับจะให้เขามาตรงไหนที่จะแบบมาเยี่ยมเรามาอะไรอย่างเงี้ยก็คงเป็นโซนนี้มั้ง
อืม
ประมาณนี้แบบมีพื้นที่หน่อยไม่ต้องมาออกประตูประมาณนี้เนาะ
อืม
โอเคทำการสร้างครับใช้แพลง59อันหิน27
โอ้
ไปฮะ โอเค
เราต้องเร่งผลิตแพลงก์แล้วล่ะ
โอ้มีคนมาใหม่อีกแล้ว รับเลย ทำไมอันนี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เขาบอกว่าไม่มีปลาอยู่ใกล้ๆแถวนี้เลยเราต้องทำยังไงอ่ะจะบอกนะว่าถ้าสร้างสะพานออกไปอีกอ่ะก็คือเราต้องไปอัปเกรดสะพานเหรอฮะ
No อืมอัปเกรดให้หมดเลยถ้าอัปเกรดได้อะ
มันต้องใช้เงินนะเด็
เท่าไหร่อ่ะดูดิ
25 ทองอ่ะ
ไม่เท่าไหร่เอง
เอาเลยนะ
เอามาใช้บ้างเถอะ
แต่เขาไม่แน่ใจว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะ
เออนั่นแหละเอามาก่อน
อ่ะลองดูก่อน
แล้วอันนั้นอะไรรู้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นรั้วแบบล้อมไม่เฉยในความก้าวหน้านะครับเราก็ยังจะอัปเกรดไปได้อีกไกลเลยนะโดยการปลดล็อกก็ดูจากแบบเนี่ยความสำเร็จตรงเนี้ยครับนะครับ
แอบเชียร์เนี่ยก้อนหินอ่ะ
นี่หรออันนี้คือทำอะไรครับอ๋อทำเป็นหินแปรรูปได้
อืม เพราะว่าหินเราเยอะมากเราไม่ได้ใช้ทำอะไรอ่ะ
แต่ว่าเราส่งได้หรอเราสามารถหูย3 เหรียญทองอ่ะ
เอาไหมเอาไหม
เราปลดล็อกเลยครับ Stone Mason Hut มาเอาไว้ตรงไหนดีครับโรงแปรรูปหิน โซนนี้ไหมไหนๆมันก็อยู่นี่เลยเนาะเบิ่ม
ใกล้ๆหินเลยค่ะ โอ้
โอเคครับ ตอนนี้ได้แล้วต่อไปเนี่ยเราต้องมาสร้างสะพานด้วยเธอมันได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเราซื้อมาเนี่ย
เออ เพราะเหมือนว่าสะพานมันข้ามแม่น้ำเฉยๆหรือเปล่าเนี่ย
เราจะทำไงให้เรามีรีซอสเดียวตอนนี้มันไม่มีปลาอยู่ใกล้แถวนี้เลยอะเราควรแก้ไขยังไงอะ อ๋อนี่ไง
ต้องซื้อ ฮะ
ปลาอยู่ตรงนี
เอา
้ โอ้ยอยู่กลางน้ำเลยแล้วเราจะไปยังไงอะ
ต้องซื้อที่
เธอแต่ เขารู้สึกว่าเราต่อสะพานได้นะเว้ย
ถ้าเราไปได้เหรอที่ตรงนั้นอ่ะ
โอ้ยปลาอยู่ข้างนอกหมดเลยซื้อไหม
ซื้อดิ
ถ้าเราซื้อ มันมีปลาไหมโซนนี้
ไม่มี
<laughs> ไม่มีปลา ปลาอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ ไม่มีปลาเลยอ่ะอุ้ยซื้อตรงนี้ได้เลยเอาไหม
เฮ้ยเอาดิ
100แน่นะถ้าซื้อปุ๊บเราเหลือ 46โกเลยนะ
อุ้ยหมดตูดแล้ว
ไหวแล้วมั้ง
อ่ะซื้อแล้วก็ไปเดี๋ยวไปแปรรูปหิน
หลังนี้คงซื้ออะไรมากไม่ได้อ่ะ ไปฮะ ซื้อเป็นที่เรียบร้อยครับอีกหนึ่งสถานที่ โอ้ my god เขาออกเรือได้ไหมเดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่งครับเพราะตอนนี้เรามีแหล่งปลาแล้วครับเรามีพื้นที่เป็นของตัวเองโซนนี้แล้วเราขายได้ด้วยไหมเนี่ยขายแล้วต้องรอได้คืน5โกต่อเดือนไม่ไหวอะ
ที่ดินซื้อเท่าไหร่ก็ไม่เสียหาย
เช สุดยอดทุกคน
เออ
โอ้สุดยอดสุดยอด
อย่าอวยกันดิ
<laughs> โอเคฮะระหว่างนี้เดี๋ยวก็รอครับรอสร้างสถานที่ Great Hall ดีๆแล้วก็สร้างโรงแปรรูปหินครับเพราะว่าถ้าเราแปรรูปหินได้แล้วเนี่ยเราน่าจะส่งออกหินได้ดีมากอุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ยดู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 
เห็นไหมจะข้างสร้างสะพานให้มันรกหูรกตาทำไม
เฮ้ย เขาซื้อพื้นที่เพิ่มแล้วอะก็ต้องไปจับปลาเป็นเรื่องปกติละค่ะ
ลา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 ฮู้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 หาน้ำหาปลา
โอ้โหเบี่ยงอะไรอ่ะ
โอ้
โอ้โห
อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
ปลาโดดขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหโอ้ยเขียวปีเลยปลา
ปลาเยอะขนาดนั้นวิ่งไปจับเลยไหม
<laughs> เอามืองับเลย แล้วงี้เป็นไงฮะอาจจะต้องกอหรือเปล่า
โอ้รอนานเหมือนกันนะเนี่ย เขาน่าจะหวานแหอ่ะ
โอ้ยดึงแล้วดึงแล้วดึงไงหวานแฮะอุ้ยดึงแล้ว
เฮ้ยได้แล้วเหรอ
โอ้ได้แล้วเหรอ ผมมีแต่ความว่างเปล่า
ได้กี่ตัวอยากรู้ว่ารอบหนึ่งมันได้กี่ตัว
เดี๋ยวรอดูเขาจะได้มากี่ตัว กี่ตัว6 ตัวอู้ เยอะอยู่นะ
อืม
เอ๊ะ
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
No resource to extract ไม่มี
ไม่มีไม้แล้วเหรอ เธอลากพื้นที่ที่เราซื้อใหม่ได้ไหมให้มาตัดไม้อ่ะ
นั่นดิลืมเลยโอเคเดี๋ยวเราย้ายลงไม้ก่อนนะครับ นี่ไงใช้ได้ละ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะย้ายลงมาแถวๆนี้ก่อนละกัน ไกลบ้านนิดนึงนะจ๊ะทุกคน
เดี๋ยวเราค่อยจัดพื้นที่ใหม่ก็ได้
ใช่ เอาละเดี๋ยวเราคงจะต้องรอสร้างตรงนี้ให้เสร็จก่อนครับถ้าสร้างเสร็จเราก็น่าจะได้เก็บภาษีหรือคุยเรื่องนี้ละ หุย
มา
มีม้ามาหุยจดหมายจากกษัตริย์
รถม้ามา จริงเหรอ
ข้อความจาก Kingdom ครับกษัตริย์แบบเห็นว่าเราทำงานหนักเมืองเราเลยได้เงินจากกษัตริย์100 เหรียญทองครับรับไปดีกว่าเนาะไม่รับไม่ได้ป้าตั้ง100แน่ขอบคุณนะครับ ดูทหารม้าดิ โอ้ยทหารม้าของกษัตริย์
เขาจะขับไปไหนอ่ะดูดิ
วันนี้เขาจะไปไหนครับกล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 บหุ้ยหนอหนออ๋อไม่ใช่
เขาจะกรูไปไหนอ่ะ
เขาจะไปไหนดูสิ ลามไป มาจากที่ไหนมาเป็นโจรหลอกล่อเราปะเนี่ยไอพวก call center
เรามีโดรน <laughs> ตามด้วยเหรอ
อย่าบอกนะหายไปในป่า
<laughs> สมัยไหนเนี่ย เฮ้ย
โอ้ยนึกว่าหายไปในป่า เฮ้ยเราสามารถไปดู
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
ถึงเมืองเขาได้เลยเหรอ เฮ้ยอยากรู้ วิ่งเข้าป่าอย่างนี้เหรอ อย่าบอกนะหายไปในป่า ฮะ เอ๊ะ
ฮะ หายแล้วเหรอ
<laughs> อย่าบอกนะป่
ป่ากินคน
ามีมิติแน่เลยอ่ะ
เธอหรือว่าเป็นหมู่บ้านล่องหน
เธอจำไว้นะมันมีประตูมิติตรงนี้ หุ้ย
อะไรอ่ะ
นี่ไง พ่อค้ามาแล้วพ่อค้าจากเมืองนอร์ทเบอรี่มารับของมาแล้วฮะ
อุ้ยอะไรไปอ่ะ
ก็คือที่เราคุยกับเขาไว้อะเราจะขาย plank ถ้าเกิดมันมีมากกว่า20ขายหินถ้าเกิดมีมากกว่า20แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ขายอะไรให้เขาเลยเพราะว่าเราไม่มี
เราต้องเร่งผลิตแปรรูปไม้อ่ะ
ใช่เขาอุตส่าห์มาแล้วอะแต่เขาไม่ได้อะไรกลับไปเลยดูดิน่าสงสารไหมเธอ
โอ้ยขาดทุนเว้ย ค่าน้ำมันค่าเดินน่ะ มาก็ไม่มีทำไมไม่แจ้งข่าวนกพิราบมาก่อนวะ
ไม่มีน้ำมัน ยุคนี้ไม่มีน้ำมันเวลาดูเขาแบกของนี่เราต้องสงสารมากอ่ะเฮ้ยแล้วการค้าเราจะไม่ดีปะเนี่ย
เอ้ยจะเดินมา1 ชั่วโมงเพื่อมาบอกว่าไม่มีของขายเนี่ยนะ
เฮ้ยกลัวจังเลยว่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับแบบไม่พอใจอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวต้องมารอดูครับว่าเป็นยังไง
หน้าบูดแล้วน่ะ
เรากลับไปดูเมืองเราก่อนดีกว่า
ไม่พอใจแน่นอน
เราสร้างเสร็จหรือยังยังไม่เสร็จเลย เราต้องเก็บเรื่องภาษีด้วยแต่เนี้ยคือของเรายังไม่เสร็จเลยฮะ เรากำลังเรียกผู้คนในเมืองอ่ะมาฟังเรื่องเกี่ยวกับภาษีแต่เหมือนชาวบ้านจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่เลย
เอ้า
ถ้าเราเก็บเงินเขาอ่ะและอนาคตอ่ะมันมีเรื่องสาธารณูปโภคที่ดีขึ้นอ่ะมันก็น่าจะโอเคป่ะ
ยังไงเราก็เอาไปพัฒนาอยู่แล้วอะ
happiness ลด 30% น่ะ ต้องยอมป่ะ
เฮ้ย
เราก็ต้องอยู่ป่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเพิ่มจุดอื่นเขาอะ
หรือรออีกสักหน่อยหรือรออีกสักหน่อยหนึ่งก่อน อีกสักนิดหนึ่งไหม
อ่ะอีกสักนิดนึงก็ได้
เอาละเจ้าเมืองตีกันละ <laughs> อีกสักนิดหนึ่งเนาะ
อ่ะ
โอ้โหตอนนี้ service เราไม่ค่อยมีอะครับอ่ะดูความสุขนะครับตอนนี้ค่าความเฉลี่ยคือต้องการสาธารณูปโภคแล้วก็ต้องการอาหารที่แปรรูป ตอนนี้ตลาดเรามันพอไหมเนี่ย มันมีแค่อย่างเดียวอะครับชาวบ้านมาเพิ่มอีกแล้ว4คน โอ้ my god เดี๋ยวนะ เนี่ย
อะไรอะ อยากได้อาหารที่หลากหลายกว่านี้
ผู้คนอยากได้ใช่ผู้คนอยากได้อาหารที่หลากหลายกว่านี้อ่ะ
farming เลย
หรือว่าเราควรอัปเกรดตลาดขึ้นมาด้วยดีอ่ะ ก็คือเป็น market ที่ดีขึ้น
เออ ใช้กี่ coin อะ
เราจะขาย shelf หนึ่งเราจะขายได้ดีขึ้นโอ้โห50 coin
เนี่ยแหละถึงต้องเก็บภาษี
เอาไงดีอ่ะหรือสร้างอีกที่หนึ่งขึ้นมาก่อน
อ่า เฮ้ย
ลำบากใจมาก คือตอนนี้ชาวบ้านต้องการ service หรือเรียกว่าโบสถ์ที่พึ่งทางจิตใจ เราต้องสร้างแล้วแหละนี่เนาะ
อืม
ประตูทางเข้าเอาแบบ
อันถูกๆไปก่อน
สร้างไม้กางเขนไว้ไหนดีอะ
เขานับถือศาสนาคริสต์กันเหรอ
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเอานี่เนาะ
อืม
โอเค พื้นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ โอ้ค่า happy น้อยมากครับบ้านเริ่มไม่มีแล้ว เราคงต้องทำสถานที่สร้างบ้านเพิ่มต้องขยายอาณาเขตออกมาหน่อย เธอ เขาว่าเราอยู่ไม่ได้แน่เลยถ้าเราไม่เก็บภาษีอะแต่คือตอนนี้ค่า happy มันต่ำมากเลยอะ
เราลองมาดูได้ไหมว่าเขาเป็นอะไรกัน
คือส่วนใหญ่อะขาดเรื่องที่พึ่งทางจิตใจ บ้านตอนนี้กำลังสร้างอยู่เป็นเรื่องรองไปแต่เนี้ยเนี่ยขาด2อย่างเนี้ยเรื่องอาหารที่มัน สุกขึ้นหรือว่าอาหารที่มันแปลกใหม่ขึ้นอย่างคนเนี้ยต้องการเนื้อต้องการขนมปังต้องการชีสอย่างเงี้ยอย่างคนเนี้ย เหมือนกัน เพราะว่า rustic food เป็นอาหารทั่วไปอะ อาหารตามพื้นบ้านแต่เขาอยากได้อาหารที่มันหรูขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ย
โอ้โห กินปลาไม่ได้หรอ
ซึ่ง ถ้าจะทำขนมปัง
เราต้องทำ farming อ่ะ
เราต้อง
มันเสียเท่าไหร่
อัปเกรด farming อ่ะ50ทองอ่ะเธอถ้าเราซื้อนี่เราเหลือแค่39ทองเองนะ ทำไงดีอ่ะ
เขาว่าซื้อมาเลย
อือฮึ
ซื้อมาทำก่อน พอเรามีอะไรมากขึ้นแล้วเราค่อยเก็บไง
เอางี้ เดี๋ยวไปต่อกันที่ part หน้าดีกว่า
โอ้ สนุกอ่ะ
<laughs> จริงไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ part หน้าดีกว่าครับไม่รู้จะเป็นยังไงฮะตอนนี้แบบเอ้ยเป็นเจ้าการเป็นเจ้าเมืองนี่มันยากเหมือนกันเนาะเราต้องตัดสินใจอะเราไม่อยากแบบว่าให้ชาวบ้านเขารู้สึกแย่อะครั้งหน้าเราคงต้องมาแบบสร้างอาหารเพิ่มแล้วก็ทำให้ความสุขของเขาเพิ่มมามากกว่านี้ก่อน
ใช่แล้วค่อย
เก็บภาษี
ให้เขาเสียใจทีหลัง
ใช่
แล้วเรามีที่พึ่งทางใจและให้เสร็จก่อน
เขาเรียกว่าตบหัวลูบหลัง โอเคครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับคลิปนี้ถ้าเกิดชอบเนี่ยลองคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าสนุกไหมเดี๋ยวใน part หน้าเราคงต้องมาปวดหัววุ่นวายกันอีกว่าจะทำไงกันต่อนะครับขอบคุณทุกคนมากที่รับชมเกมนี้นะครับใครที่อยากเล่นเกม Foundation ก็ไปหาโหลดกันได้ที่ Steam นะฮะเจอกันใหม่ตอนหน้าครับผมบ๊ายบายครับ